Welcome to my mini room tour คอนโดวิวทะเลแบบ glam ๆเริ่มจากสิ่งแรกที่เปิดห้องมาก็เห็นตู้เก็บรองเท้า built-in มาแบบประหยัดพื้นที่ และก็ยังสวย และก็ยังไม่มีอะไร มีอะไรแล้วค่ะ โซนครัวมุมโปรดอาหารโปรด แต่ถ้ามีคนโปรดมาทำให้กินด้วยก็คงจะดี เตาไฟฟ้า เครื่องซักผ้า ไมโครเวฟ ตู้เย็น แล้วก็ตู้อีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก เยอะไปปะทำอาหารเสร็จแล้วก็มาทานอาหารกันต่อ กระจก เผื่อคุณหมอสั่งให้ดูอาหารการกิน Netflix with me Netflix just me ค่ะ มุมโปรดก็โซนครัว หมอนเจ็ดใบไม่ต้องงง พอมีไว้กันผี ห้องน้ำแยกโซนเปียก โซนแห้ง อันนี้คือเผื่อคนโปรดมาทำอาหาร เราจะเข้าห้องน้ำคอนโด luxury ขนาดเนี้ย ห้อง type หนึ่ง bedroom ขนาดเริ่มต้นที่ สามสิบสองจุดหนึ่ง ตารางเมตร ราคาก็เริ่มต้นที่ สาม ล้านกว่าบาทเท่านั้นเอง ส่วนห้อง type private pool หนึ่ง bedroom ขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ถึง เจ็ดสิบเก้าจุดหก ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นแค่ สิบสาม ล้านบาทเอง
See, let's kiss goodbye.